สวัสดีครับ วันนี้เราพามาชม Honda City นะครับ หลังจากหายไป 2-3 วันนะครับ เพราะว่าบางทีเราได้รถมาก็ มีพ่อค้าตัดไปก่อนนะครับ ใครสนใจรถอยากเห็นรถเร็วกว่าใน YouTube ก็ติดตามทางเพจนะครับ คันนี้เป็น City นะครับ ปี 2002 นะครับ คันนี้สีสันสวยงามนะครับ เป็นภายในสีไข่นะครับ ตัวนี้ตัวพิเศษนะครับ แล้วก็มี roll bar ข้างหลังครับ อันนี้เป็น roll bar เสริมนะครับลูกค้าใส่มานะครับ ก็เอาไว้ใส่ของได้สบายเลยนะครับ คันนี้ภายในสวยงามนะครับ เป็นกระจกไฟฟ้า4บานนะครับ ใช้ได้หมดนะครับ แอร์เย็นนะครับ เพลงเพราะนะครับ มีเครื่องเล่นบลูทูธนะครับ ตัวนี้ภายในสวยมาก เป็นเกียร์ออโต้นะครับ คันนี้ภาษี 67 พึ่งต่อนะครับ สีสันโดยรวมก็ถือว่าสวยงามนะครับคันนี้ ภายในสะอาดสะอาดเลยนะครับ คันนี้ขายอยู่ในราคา 39,999 บาทนะครับ ใครสนใจเบอร์โทรท้ายคลิปนะครับ ใครหาแนวนี้นะครับ เผื่อได้ขนของใครที่สายแคมปิ้งนะครับ โดยรวมรถมีทรงนะครับ ทรงถือว่า น่าใช้อยู่นะครับ ไฟตาไฟเปลี่ยนใหม่นะครับ ไฟสวยๆเลยนะครับ มีสปอตไลท์ด้วยนะครับ กลางคืนสว่างมาก ใครชอบ Honda City รุ่นนี้นะครับ เป็นเครื่อง 1,500 ซีซีนะครับ เครื่องไฮเปอร์นะครับ เครื่อง B15B นะครับ ห้องเครื่องเพจเดิมนะครับ เราเก็บล้างให้แล้วนะครับ ไม่มีเยิ้มนะครับ ลองขับขี่เรียบร้อย ทดสอบเรียบร้อยนะครับ เกียร์เปลี่ยนปกติครบนะครับ ใครสนใจก็เบอร์ท้ายคลิปนะครับ ลองติดตามรับชมตัดสินใจกันดูนะครับ รถซิตี้ราคานี้นะครับ พอที่จะ ซื้อไปใช้งานกันได้ไหมครับ